เคยตื่นรู้อยู่ภายในไหม ธรรมะมันเป็นเรื่องแค่ตื่นรู้อยู่ภายในแล้วเห็นว่าเอ้า ที่มันพูดอยู่เนี่ย ที่มันกำลังรับรู้อยู่เนี่ย มันเป็นธรรมชาตินี่ มันไม่ใช่เรานี่ มันทำงานของมันเองหมดเลยอ่ะ เหมือนอุปมาว่า เราออกมาจากไอ้ก้อนร่างกายนี้ซะ ออกมาจากไอ้เสียงนี้ซะ ออกมาจากมัน ให้เสียงนี้มันทำงานของมันไป เราออกมาจากมโนภาพที่นึก ให้มันนึกของมันไปเถอะ ออกมาจากมัน ออกมาจากอารมณ์นี้ ออกมาจากมันอะไร มันจะมีอารมณ์แบบไหนช่างมัน ออกมาจากอารมณ์ซะ ที่รู้อยู่เนี่ย มันจะรู้แบบไหนช่างมันนะ ออกมาจากอาการรับรู้นี่ซะ เพราะทั้งหมดนี้มันไม่มีอะไรเป็นเรา อุปมาเหมือนกับว่า เราตื่นออกมาจากโลกแห่งความฝัน พอเราตื่นออกมาได้ เอ้า เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย มันมีแต่ความบริสุทธิ์เลย มันมีแต่ความบริสุทธิ์ธาตุตัวเนี้ย เรียกว่านิพพานธาตุ ธรรมธาตุ สุญญตาธาตุ จิตเดิมแท้ หรือธาตุต้นกำเนิดของเราเนี่ย พวกเราคือต้นธาตุ สร้างนามธาตุขึ้นมา เป็นเพียงเครื่องมือไว้ใช้ปรุงแต่ง เพื่อเรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง เรียนรู้ทุกสรรพสิ่งเพื่อได้คำตอบคำเดียวคือ อ๋อ ทุกสรรพสิ่งเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นนี่ ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของนี่ อ๋อ รูปธาตุทั้งหลายเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้แจ้งและพระองค์พยายามชี้อธิบายให้พวกเราเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเลย รูปธาตุทั้งหมดที่เรารู้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เราเลย มันเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ออกมาจากเขาซะ เรียกว่าออกมาจากโลกซะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังอยู่ในโลกนะ เราก็ติดอยู่ในกรงขังนี่แหละ